โอ้ย มื้อนี้ก็ลมวีวีอากาศเย็น ก็เลยลงมา หน้าอีใหญ่ควร โอ้เป็นช่วง กลางเดือน ห้วยต้นเดือนต้นนี่แหม่ต้นเดือนกุมภา สองห้าหกแปด ว่าสิไปเบิ่งโครงการระยะยาวของอีใหญ่ควร ว่าเพิ่นเฮ็ด อีหยังล่ะ ขุดสระฝายน้ำล้นไปจั่งซั่นล่ะ อ่ะบรรยากาศ ตอนนี้เวลา สี่โมงเช้าพอดี แต่ว่า แดดอยู่แต่ว่าหังบ่ร้อนก็ดอกเพราะว่ามื้อเช้ามันอากาศเย็น อุณหภูมิมื้อเช้าประมาณสิบหกองศา อากาศเย็นดีครับ บรรยากาศทุ่งนาใหญ่ควร พู้นเฮ็ดหยังอยู่ผู้เดียวพุ่นไกลๆพุ่น สมัยเป็นเด็กน้อยหน้าที่เห็นอยู่นี่ทุ่งน้อยๆเด้เอ้ยงานน้อยๆคันแท้หน้าก็น้อยๆพอได้ย่างได้นี่ โครงการ โครงการเฮ็ดฝายน้ำล้นของ อีลุงควร เพราะว่าบ่เฮ็ดก็บ่ได้ มันมีปัญหาหลายๆแนวว่าซั่นก็เลยสิได้เฮ็ด สิหมดเงินบ่น้อยแล้วนี่ บ่แสนก็น้องแสนพุ่นละ เห็นว่านี่เอารถแมคโครมาจกว่าซั่น นี่ว่าแต่เริ่ม เฮ็ดรถแมคโครมาจกพุ่น ยาวเลย โอ้ เป็น คันแท้ อันนี้มันก็รถไถก็แล่นได้ตัวนี้ ใหญ่กว้างเติบไปสองเมตร รถไถแล่นได้ หน้าทางพี่เขาเจ้ามีน้ำ เขาปล่อยน้ำเข้าบ่นี่ นู่น อีลุงควรเฮ็ดเวียกเฮ็ดผู้เดียว นี่โครงการเพิ่น นี่เพิ่นสิเฮ็ด ทางลอดน้ำมาพี่ หวัดดีไงควรลุงควรโอ้นี่ โครงการเขาเอิ้นโครงการหยังเนาะนี่เนาะ
ขุดคลอง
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 เพื่อเฮาจะเอาน้ำจาก
เพื่อว่าเอาเอาน้ำจากมาเติม
เฮาสิเอาน้ำ จากอันนี้เนาะจากไอ้
บักแอง
ห้วยแอ่งนี่เนาะแก้มลิงตรงนี้
แมนเอามาเติมลง
เอามาเติมใส่
คันพ่อเลี้ยงปลาได้ก็จะ
เออใส่
ไปปลา
เข้ามาหน้านี่ เฮาปล่อยแบบบ่ต้องสูบแม่นบ่นี่
กาคันน้ำเต็มมันก็บ่ต้องสูบมันก็ไหลไหลออกมาเลย
โอ้บ่ต้องสูบเฮาก็ปล่อยโอ้ก็สิบ่ไหลรัวๆมาพี่บ่
มันก็ไหลไปเลยล่ะ
ไหลรัวๆไปพุ่น ว่านี่ไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว
เลย
โอ้ตั้งแต่หม้องนี้ก็ รถแล่นได้สำบายเลยตัวนี้
เฮ็ดรถแล่นแล่นไปแล่นมาได้ว่าเฮาเฮ็ดทางขึ้นย่ำ
เออ พี่ อันนี้เป็นทางน้ำโอ้เฮ็ดคลองใหญ่คักตัวนี้ คลองกว้างกว้างอยู่ว่ามันสองเมตรพุ่นบ่อยควร สองเมตรเพิ่นเฮ็ดนี่ก็คือซ้ำสระพุ่นล่ะครับนี่ก็ว่าลุงควรว่าสิเอาปลามาปล่อย นี่ บาดนี้นั่นมันเต็มตัวนี้แล้วเฮาก็สามารถเปิดไปหน้าเฮาเลยบัดเถาะ นี่ครับ หมองนี้ เออ ปล่อยน้ำมาตั้งแต่อ่างมานี่ บาดนี้ปล่อยออกจากนี้ ไปหน้าเฮาบ่อยควร บันไดนี่คือบันไดเฮาย่างลงได้บ่นี่ บันได
ย่างลงได้
เออ บาดนี้ปล่อยมาสอดพี่ได้บัดนี้ เข้าหน้าเฮาพี่ พี่มาพี่เลย ก็สิปล่อยก็สิ ก็สามารถน้ำมองนี้
ตัดเนี่ยน้ำจากโน่นมามาปล่อยมันก็ลงอ่างนี่คือเขา
นี่ เออ
นี่นี่แม่ท่า น้ำตาล
โอ้หลวงปู่เด่น ขี่รถมาไกลแต่นี่
ขี่เรามาเบิ่งสนอเบิ่งน้ำมันทาง
บ่
ในถนนทางกันหรอก
อืม
ว่าจะไปเฮ็ดเฮียนหน่อยนี่เห็นเอาไหม
<laughs>
แต่เขาตัดทางลงลงใส่บนทางลงคน
นี่ครับ ไอ้แก้มลิง ที่ทหารเขามาจกวังหลายปีแล้วล่ะ
มาลงมา
แก้มลิง
ว่าจะ
น้ำหลาย
ไปกุละ
น้ำบ่ขาดดอกถ้าเขาบ่ปล่อย
บัดพ้นหน่อยกุละ
ใครอยู่สันเขาตัดไปว่าเป็นอย่างหนตะกี้เขาว่าอะไรได้เขาปล่อยให้เขาขาดมันขาดขาดไปเลย
อ่ะ
ว่าอัน
สันอาการบางทีมันก็สบายแล้วบ่เนี่ย
เพื่อว่า อยากอัดน้ำไว้อยู่
คนบ้าอะไรยังเทียตะกี้ขาดขาดจริงซื่อ
ว่าเฮา เฮาต้อง เฮาเฮาอยากใส่น้ำนะ
อืม
สูงพอ
เรื่องว่ามันต้องเฮ็ดกันเอ่อสะพานคอนกรีต
โอ้อันนี้ที่เฮ็ดน้ำ
นี่
กับปิงเว
ปล่อยนี่ไหลไป
ไหลออก
ได้ไหลออกจากหน้าปู
พุ่น
หน้าเนี่ยคลอง
ไอ้คนอันนี้เฮาเฮาเฮาต้องไอ้ คอนกรีตบ่เฮาเฮาต้อง
แม่นอันนี้อันนี้เสียประตูน้ำ
เท
เสียประตูน้ำแบบว่าคือแบบว่าย่ามมันกับปิดล็อกไว้ได้ไหม
อ่า
ล็อกไว้
บัดนี้ตัวนี้
แม่แม่ใส่ใส่ง่าไว้มีแต่ถ้าปลาเขาได้แต่ปลาเอาออกบ่ได้ก็สินะ
อ๋อ คือปลาเข้าได้แต่ออกมาพี่บ่ได้
บ่ได้เฮาสิใส่ง่ามันก็บ่ออก
โอ้เฮาใส่ง่านี่
แม่นแม่นประตู
หม้องนี้คือเป็นหม้องง่า
เปียเป็นง่าเป็นบาเป็นง่าซะ
ตรงง่านี่เฮาเฮาใส่หยังให้ปลาเขาเป็นตะข่ายบ่
กาตะไคร้เด้ล่ะเฮาเฮ็ดตะไคร้
คือคือเขาได้แต่ออกบ่ได้
แม่น
เข้าไปหน้าเฮาได้แต่ออกบ่ได้
แต่ว่าบ่ได้มันก็มา
บัดนี้
มีง่าย
อิฐบล็อกนี่เฮาเอาขึ้นนี่เฮาก็ต้องฉาบมันบ่
ฉาบฉาบแล้วก็เฮ็ดมันแน่นเฮ็ดบัดให้มันแข็งแรงเลยล่ะ
ฉาบเพื่อว่าให้ อ๋อ
ใจไปบ่ได้บ้าน
สาเหตุไอ้ควรสาเหตุเป็นหยังคือเขาได้ต่อ ต่อน้ำจากเอ่อ เอาน้ำจากอ่างเฮามาสิมาเข้านี่
เฮา
สาเหตุ
สาเหตุมันก็
อืม
เฮาก็อยากอันแบบว่าเฮาหาทางน้ำออกจากนาเฮาซื่อดอกอันเฮาก็เลยเฮ็ดคลองน้ำมันบ่มีทางคลองน้ำออกเฮาก็เลยเอาเฮ็ดคลองน้ำออก
อืม
เมื่อไอ้คลองน้ำตัวนี้เมื่อเฮาได้เฮ็ดแล้ว มันก็เลยแบบว่าที่แรกอะที่แรกมันก็เป็น อ่าเป็นคลองซื่อๆล่ะบัดนี้เฮาก็เลยอยากเฮ็ดเป็น สา สำหรับอ่าแบบว่าน้ำเข้าน้ำออกกันเฮ็ดเป็นสาไปในตู้น้ำ
อืม
เพราะว่าก็ยามนั้นก็สูบน้ำเขา นะพ่ออยากปล่อยปล่อยปลาก็อยากก็ก็ปล่อยจังซี่นะ
อืม
อ่าพ่อยามเป็นตาปล่อยปลาก็อยากปล่อย
อืม
เพราะว่าเนี่ยมันก็มี คือเฮาเฮ็ดตัวนี้สำหรับ อันเป็นปล่องเฮ็ด
อืม
เฮ็ดอันง่าเข้าแต่บ่มีบ่บ่เฮ็ดง่าออก
เฮาเฮาสิเฮ็ด
นะ
เฮ็ดง่าเขานี่ให้ปลาเขานี่บั่นเถาะ
แม่นแม่นเขาเขาเฮ็ดง่าเข้าแต่ว่าบ่บ่ให้มันออกคือให้เขาให้ให้ปลาเข้ามาแต่ทางอ่าง
เออ คือคือช่องตัวนี้เนี่ยเฮาเฮาสามารถที่เอาน้ำกักไว้นี่เลยมันเถาะ
กักกักไว้ได้เลย
เออกักไว้ได้
กักไว้ได้ได้เลยเพราะว่าเฮาสิปล่อยปล่อยน้ำออกก็ได้ปล่อยน้ำเข้าก็ได้
อืม เออ
บ่บ่บ่ได้เออ
แสดงว่าที่เฮาก่ออิฐบล็อกนี่คือเฮาจะต้องฉาบเพื่อ
กันกันน้ำกันกันนั่นขี้ตมเอากันขี้ดิน
ความสูงนี่ก็สิส่ำเสาเลยบั่นเถาะ
ก็บ่ถึงดอกก็อยู่ประมาณห้าก้อน
โอ้ประมาณ โอ้ประมาณห้าก้อนนี่ได้สามก้อนแล้วอ๋อสูงประมาณ
เออ อ่าสี่ห้าอ่าสี่ห้าก้อน
สี่ห้าก้อนก็ก้อนละยี่สิบเซนเนาะ
คือ คือมองน้ำเอ่อมองน้ำมันขังมันสิอยู่ระดับนี้
อืม อืม
คันคันเฮาบ่ก่อไว้จังซี่ดินมันก็ไหลไหลทับ
อืมดินมันสิไหลทับ
ดินไหลทับไปนี่ก็ก้นแล้วก้นอีกมันมันเป็นดินอ่าดินไหลบ้านเฮาอ่ะดิน
เออ
มันเป็นดินทรายไหล
ดินทรายไหล
น้ำ ขันน้ำมาเนี่ยขันน้ำมาขังเนี่ยคือว่ามันสิไหลรวยรวยรวยบัดนี้ก็เฮ็ดให้ดินพัง ปากปากมันพังก็เลยแบบว่าจำเป็นก็ต้อง อ่าใส่บอก
อืม
ใส่บอกกันกันสุดว่าจังซี่โลด
เออใส่บอกกันสุด
กันสุดเฮาก็เลยบัดนี้ก็แล้วเฮาก็เลยมีความคิดว่าอ้าวอันนั้นสูละเฮ็ดเป็นบ่อปลาไปในตัวซะซั่นน่ะ
เออ เฮ็ดเป็นบ่อปลาไปเลย
เฮ็ดเป็นบ่อปลาไปในตัว
คือเฮาปล่อย ไปถงใหญ่เฮา
อ่าแม่นอันนี้ก็ปล่อยปล่อย
ปล่อยน้ำไปถงใหญ่เฮา
ปล่อยปล่อยน้ำลงทงได้ปล่อยลงอ่างได้ปล่อยลงอ่างได้
เออลงทงได้ คือคือปล่อยลงอ่างก็ได้ปล่อยเข้านาเฮาก็ได้
แม่น
บัดนี้เฮาสิสูบเฮาสิสูบไปนาข้างเทิงพู้นนี่
เฮาก็ต้อง
เฮาก็ไปเอาอยู่อ่างเลยบ่
เอาเอาอยู่อ่างดันขึ้นไปเลย
โอ้อยู่อ่างดันอยู่นี่เฮาเอาได้บ่
ดัน อยู่นี่ก็เอาได้เพราะว่ามันอยู่เดี๋ยวนี้มันติดอ่าเฮาเฮาสร้างทอทอเม่น
โอ้ อ่า เฮาสร้างท่อเมนไว้แล้วเนาะยุคหม้องนี้เนาะ
อ่าทอเม่นไปแล้วมีแต่แต่สูบเขาทอเม่นแล้วปล่อย
เออมีแต่สูบเข้าท่อเมนเฮาก็ไปเลย
แม่นแม่นปล่อยปล่อยเลยไปตาเทิง
เออคือสรุป เออ
แต่บัดนี้บัดนี้ยามเฮาอ่าน้ำน้ำมันไหล
เออ
เฮาปล่อยลงสาเทิงบัดนี้ สาเทิงมันก็สิปล่อย มันก็สิปล่อยมาน้ำทอนี่ล่ะ
เออ
อ่าทอนี่มันสิออกใส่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 อ่าใส่สาด้วยเนี่ยใส่คลองน้ำเนี่ย
อืม
ใส่ใส่คลองน้ำนี่ ก็ได้มันก็เลยแบบว่ามาปล่อยมันหมุนเวียนกันอยู่นี่
อืมเออเออ เออมันหมุนไปได้คือกลับคืนก็ได้
อ่ามันกลับมากลับกลับขึ้นลงมาลงนี่คือเก่า
คือถ้าเฮาน้ำหลายเฮาปล่อยคืนก็ได้เพราะว่าน้ำทางพี่ถ้าน้อย
ปล่อยแม่น แม่นแม่น
เนาะ
แม่นปล่อย
ถ้าน้ำทางพี่น้อย เฮาก็ปล่อย
น้ำบ้านมาเนี่ยน้ำบ้านมาเนี่ยเฮาไปปล่อยปล่อยทางสามันมันสิออกหู
เออ
มาออกทอเมนเลย
เออออกทอเมน
บ้านออกทอเมนกันเฮาอยากเฮาอยากเอาน้ำลงอ่าคลองนี่เฮาก็ปล่อยลงมาคลองนี้คลองเลย
อืม อืม
นี่นี่ทอเมน
ไอ้ทอเมนเฮาอยู่พี่
นี่นี่
ทอเมนนี่คือทอที่ส่งไป
แม่
หน้าข้างเทิงเนาะ
นี่ทอเมน
อ่า อันนี้ทอทอเมนตัวนี้
เฮาสูบน้ำเฮาสูบน้ำมาจากอ่ะ
อ่า จากอ่างบ่
อันนี้สูบน้ำมาจากอ่างมาใส่มาใส่นี่
อ๋อนี่สูบจากอ่าง
อ่าบัดนี้ถ้าเฮาถ้าเฮาอ่าสูบมาแล้วเฮาเอามาลงสานี่ก็ได้
อืมเพราะว่าทอตัวนี้ก็คือ
อ่า ก็เป็นมันเป็นทอ
ทอมันสิไปพูดไหล ไป นำคันแท้ลอดคันแท้จนมาฮอดบ้านมับ
หอดข้างหน้าไปหอดบ้าน
ฮอดบ้านมับเลยครับต่อจักนิ้วก็ไอ้คนนี่
สามนิ้ว
สามนิ้วครับต่อไปเพราะว่าเฮาสามารถที่จะต่อปล่อยน้ำแต่ละคันแท้เนาะแต่ละคู่หน้าปล่อยให้มันได้แต่ละงานได้
ใส่ใส่ใส่
นี่คือโครงการมั่นสมองของคุณลุงควร
อัน
แถวนี้มีผู้เดียวครับแถวนี้มีผู้เดียวจนไทบ้านหลายคนเขาอิจฉา เออเขาก็กลั่นแกล้งกันนั่นนี่
มันมันอิจฉาดอกเออ
มันริษยา
มันบ่อิจฉาดอกมันแบบว่ามันบ่มีเงินสิเฮ็ด
เออ โอ้มันบ่มีเงินสิเฮ็ดแม่นเฮ็ดมันก็เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดถึงบ่มีเงินถึงเฮ็ดบ่เป็นบ่มีปัญญา
บัดนี้เฮาก็เลยแบบว่าอันบัดนี้คันยามน้ำน้ำฝนทำเดี๋ยวน้ำมันไหลมามันมาออกท่อนี่น้ำทั้งในบ้าน
อืม อืม อืม
มันสิมาออกท่อนี่เฮาสิปล่อยใส่โน่นนี่ก็ได้
อืม
บัดนี้เฮาสิปล่อยใส่สารไว้นี่ก็ได้
เออ
มันก็เลยสำบาย
มันก็เลยหมุนวนได้เลย
มันเป็นน้ำเออหมุนเป็นน้ำหมุนเวียน
อ่านี่เห็นบ่ อ้าวนี่คือโครงการดีๆบ่แม่นโครงการพระราชดำริครับอันนี้โครงการของลุงควรดำริเองครับ
มัน มันมาตั้งแต่สมัยอ่าเป็นเป็นบ่าวพุ่น
เออ <laughs> เออเฮ็ดเอง ชงเองนักเลงพอบ่ต้องจ้างผู้ใด
นักเลงพอ นักเลงเต็มโต
เออ นักเลงเต็มโตเฮ็ดเอง
คือ คือเบิ่งเฮ็ดเองแล้ว
ในวัยหกสิบสาม หกสิบสี่แล้วบ่มีหยุด
เอาเดี๋ยวอ่า กะเชเฮ็ดบ้วนนี่กะเชบ่นั่นดอกกะเช
อืม อ่าแล้วแล้วเฮาก็สิมา
แล้วแล้วเออบ่ต้องอันนั้นดอก
มาอัปเกรดอีก
เอออีกเทื่อนึง
มาอัปเดตอีก มาอัปเดตเด้อ
เพื่อละเพื่อละยามเบิ่งน้ำบัดนี้ยามเบิ่งน้ำ
เออ เนาะ
บางเทื่อบ่แน่เด้เฮาปล่อยน้ำลงเนี่ยให้มันเต็มนี่มันก็สิล้นเป็นเป็นน้ำตกไปได้โตเลยเด้
อืม เออ เป็นเออเนาะ <laughs> เออ
เป็นน้ำตกไปได้โต
อ่ะเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้เด้อสวัสดีครับ รถคู่ชีพครับ คู่ชีพ
อ้าว ไปไปสิพาเมียบ้าน